ใช่ป่ะเอ้ย ในที่สุดเราก็เจอกันสักที เฮ้ย สวย แก้ patch เป็นที่เรียบร้อยนะก็คือใครที่แบบ enchant ไม่ได้ตอนนี้ enchant ได้แล้วนะครับแล้วก็สำหรับใครที่แบบว่า trade ปลากับเพื่อนไม่ได้ตอนนี้ก็สามารถ trade ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ยังมีการแก้การ nerf ด้วยนะครับซึ่งสำหรับการ nerf ครั้งนี้คือ nerf enchant ใหม่ครับผมที่แบบเข้ามาใหม่โดยการใช้วาฬ secret สีขาวเนี่ยเอาไปแลกกับ เอ็น พี ซี ให้เป็นหินใช่ไหมสำหรับเอ่อ enchant นั้นเนี่ยจะเป็นการแบบนะแบบดึงปลาจากน้ำเนี่ยได้เร็วขึ้นคือบวกแบบ speed นะครับสาย speed อันนี้เนี่ยก็ได้ทำการโดน nerf ครับและไม่ใช่แค่ enchant ใหม่ทุกคน standee นะอันนี้ก็โดนเหมือนกันจากปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้ก็ เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคนนี่ครับก็ช้าลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนแต่สำหรับ enchant ใหม่เนี่ยผมไม่เคยเล่นและผมก็ไม่เคยเจอวาฬ secret ด้วยก็เลยแบบไม่รู้ว่าเขาจะโดน nerf ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะแต่ถ้าดั้งเดิมเนี่ยรู้สึกว่าความเร็วจะอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอาจจะโดน nerf เหลือแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะสัก สามสิบ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคนและแน่นอนทุกคนสำหรับครั้งนี้ครับเขาเป็น summer เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งแน่นอนว่าสำหรับวาฬเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวาฬ secret หรือว่าวาฬสีน้ำเงินของเราเนี่ยเขาเนี่ยชอบแบบ summer เขาจะแบบว่ามาได้บ่อยซึ่งผมเนี่ยทำการรีค่อนข้างเยอะครับผมซื้อโทเทมสายฝนนะครับกับหมอกสลับรีสลับรีเนี่ยเจอบ่อยครับร่างสีขาวเนี่ยเขาไม่ออกไงทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันครับดูซิว่าถ้าแบบเป็น summer แล้วเนี่ยคือวาฬ secret เนี่ยเขาจะออกได้ง่ายขึ้นหรือเปล่านะอันนี้เดี๋ยวเราทำการสุ่มๆไปก่อนนะ ความหวังของเราคือวาฬ secret ทุกคน เป็นร่างแบบโมบี้นะผมก็อยากได้กับเขาบ้างอะมาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะขับไปดูตรงไหนก่อนดีไปดูไปดูหลังอันนี้ไหม หลังหุ่น enchant หรือว่าไปที่เกาะโบราณเลย เขาจะมาแบบประมาณ สองสาม เส้นทางนะนะครับสำหรับวาฬนี่ไงเห็นไหม บางครั้งเขาก็เกิดตรงนี้ครับบางครั้งเขาก็เกิดหน้าเกาะโบราณนะถ้าเราหาไม่เจอก็ลองมาดูเส้นนี้ครับและแน่นอนว่า ซึมฮะโอ้โหสำหรับเซิร์ฟเวอร์แรกถ้าไม่เจอเนี่ยผมจะโยกเซิร์ฟเลยนะครับผมจะย้ายเซิร์ฟนะทุกคนเพื่อที่จะแบบสุ่มหาต่อเพราะฉะนั้นขออนุญาตย้ายเซิร์ฟสักครู่หนึ่งและนี่คือเซิร์ฟที่สองครับทุกคนไปลุยโลดหากันต่อครับ summer ขนาดนี้มาหน่อยเหอะ secret ซึ่งแน่นอนทุกคนถ้าวาฬ secret เขาออกมาเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าผมแบบจะพิชิตได้หรือเปล่านะบางคนแบบเจอนะเจอบ่อยครับแต่แบบงัดไม่ขึ้น ก็ระดับ secret ใช่ไหม ก็เหนื่อยหน่อยครับงานนี้แต่ผมเตรียมออโรรามาไม่รู้ว่าจะไปซื้อแบบเพิ่มโชคดีไหมนะนี่เกิดแล้วครับ จัดมาเดี๋ยวเราแวะไปดูตรงไหนก่อนดีหรือเกาะโบราณเอาไปเกาะโบราณแล้วกันไหนๆก็มาทางนี้แล้วครับผมยังไม่เคยแบบเจอวาฬสีขาวด้วยสายตาผมเลยนะใช่ป่ะเอ้ย ในที่สุดเราก็เจอกันสักที เอาไงดีอ่ะไปซื้อบูธก่อนอันนี้เราต้อง speed นิดนึงนะหรือว่าเราตกเลยดีไหมโอเคเดี๋ยวเราจะรีบไป sunstone นะทุกคน ตอนนี้น่าจะเสียเวลาไป สองสาม นาทีแล้วทุกคน น่าจะมีเวลาตกสักสิบนาทีนะครับ แต่ก็นะเราแบบบูทไว้ก่อนทุกคนเอ่อสักเท่าไหร่ซื้อไว้สักยี่สิบนาทีแล้วกัน อุ้ยเขาว่ายมาถึงหน้าเกาะโบราณแล้วอะแล้วผมก็หย่อนเลยครับจังหวะนี้นี่งัดมาคิดว่าเอาแล้วเห็นติ้งเหลือง ใช่ไหมยังยังยัง อุ้ยข้างหน้ามีระเบิดครับเดี๋ยวเราทำการยกหลบยกหลบต้องระวังน้ำวนด้วยนะทุกคนคือถ้าเรือแตกเนี่ยผมเสียเวลาเลยอะตอนนี้ยังไม่มีวี่แววครับว่า จะมี exotic หรือ secret แต่ว่า secret เท่านั้น secret เท่านั้น Hydra ผมยังงัดขึ้นมาได้แค่วานแค่นี้เองต้องหลบน้ำวนไว้ทุกคน ซิกแซกหลบ หินขึ้นมาเต็มเลยครับทุกคน หินไม่น่ากลัวเท่าไหร่น้ำวนนี่แหละ หรือผมลองดูหาเหยื่อที่เขาชอบไหมโอ้โหปลาหมึกปลาหมึกทิ้งเลยทุกคนผมทิ้งเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาชอบอะไรอะปลาหมึกหรือเปล่านะแต่ผมใช้หัวปลาอยู่นะครับตอนนี้นี่ทุกคนผมจะใช้อันนี้แล้วกันนะครับช็อกโกแลต นะครับของได้จากวันวาเลนไทน์นะทุกคนเดี๋ยวลองตกสักห้าอันนะครับเนื่องจากบวกโชคเยอะ ไม่รู้เขาจะชอบหรือเปล่านะ mythic ออกค่อนข้างบ่อยนะครับสำหรับตอนนี้ เฮ้ยสวย โอ้ยใช่ปะไม่ใช่โดนหลอกผมโดนเกียนคนละ secret โถ่เอ้ยโอ้โห คือใจผมไปแล้วอ่ะทุกคนอ่ะไปลุยกันต่อเฮ้ยโอ้โห ไม่ใช่ตัวนี้แต่ก็เอาเอาขึ้นมาก่อนแล้วกันนะถือว่าเคลียร์มอนก่อนเคลียร์มอนโล่งๆก่อนตัด choice ทุกคนเขาเรียกว่าตัด choice เออ สุดท้ายเอ้ย ไม่มีเหลืองผสมดำครับยังมีโอกาสอยู่ไหมอีกทีนึง ครับโอ้โหเรียบร้อยนะครับแม้แต่ exotic เรายังได้แค่หนึ่งอ่ะความจริงอ่ะทุกคน secret เราก็ติงแล้วว่าแต่แบบมาตาดคุณมาไงอ่ะเดี๋ยวผมจะลองสุ่มต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะเอาล่ะทุกคนเกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับดูซิว่าเราจะเจอไหมนะ secret แต่รอบนี้น่าจะอยู่อยู่ไหนเอ่ย โอ้โหซึม เห็นมาแต่ไกลเลยโอ้รอบนี้เสียดายครับทุกคนไม่เจอนะโอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมค่อยไป stream หาเอาแล้วกันนะถ้ามาตกคนเดียวเนี่ยไม่ค่อยขึ้นแฮะถึงแม้เราจะได้ secret ไปด้วยก็เถอะแต่คนละตัวนะนอกจากวา secret แล้วนะครับยังมี secret อีกหนึ่งตัวครับก็คือนี่เลยน่ารักไหมผมตัวแบบเล็กๆเลยนะเดี๋ยวผมเนี่ยลองเอาไปแบบประเมินดูนะทุกคนว่าแบบจะได้เท่าไหร่นะอันนี้ผมแบบไปประเมินมายังไม่ได้เช็คราคาเลยเนี่ยเป็นแบบ shiny นะทุกคน ก็ตัวละหนึ่งหมื่นครับเพราะฉะนั้นหาได้ยังไงนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปตกเลยนะครับตามผมมาเลยครับใครที่อยากได้น้องสุดน่ารักคนนี้ตาบ้องแบวตัวกระจึงหนึ่งมีเสียงนะครับเดี๋ยวเราไปกันที่ Snow Cap อยู่ไหนเอ่ยอ๋อทางนู้นผิดทางฮะเราจะไปกันที่เกาะหินม้าเก่านะทุกคนเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าเขาชอบเหยื่ออะไรนั่นจะเป็นปลาหมึกนะครับแต่จริงๆแล้วเปิดออโรราแล้วก็ใช้เหยื่ออะไรก็ได้นะทุกคนคือถ้าเราแบบว่ารักมากพออ่ะยังไงก็ออกนะแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเดินขึ้นไปประมาณอยู่กลางๆเขาตามผมมาเลยก็ได้นะครับ ผมเนี่ยจะขึ้นทางนี้เอานี่ปีนไปเราจะไม่เดินตามทางนะครับเดี๋ยวเสียเวลา ไปครับขึ้นไปครับแล้วก็เหยียบหิมะนี่กระโดดขึ้นไปตรงนี้ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับเราสามารถตกได้จากจุดนี้เลยนะสำหรับ Secret ตัวนี้นี่เลยน้องคนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ Secret ทั้งสองตัวนะในอัปเดตนี้ครับอัปเดตวาฬสีน้ำเงินถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบายครับ